เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Soul Knight Prequel นะครับสำหรับใน part นี้นะครับเราจะมาแนะนำผู้เล่นสาย Wallet นะครับผมตอนนี้ผมบิวตัวละครของผมเป็นสายโจมตีระยะไกลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือใช้ในส่วนของ skill ปาโล่นั่นเอง แล้วจัดเซตให้มันเป็น ตีหลายนัดนะครับโหดเหี้ยมนะครับผม2อันนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเอา buff พลังชีวิตกับ buff พลังเวทด้วยนะครับผมเวลาตีแล้วมันจะดูดพลังเวทนะครับ เพราะว่าเล่นสายเนี่ยบอกเลยว่าตัวละครค่อนข้างที่จะบางกว่านะครับผมบางกว่าสายหมุนนะเพราะว่าสายหมุนนี่ผมเน้นไปทาง STR หมดเลยนะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยผมเล่นเป็นสายปาโล่เนี่ยผมจะ ใส่ skill STR 100 นะครับผมแล้วก็ที่เหลือผมไปใส่ DEX หมดเลยเพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพ อัตราคิแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มหลบหลีกนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปดูบิวนะครับผมว่าผมบิวยังไงบ้างนะครับผมก็ยังไงก็ฝากร้านเติมเกมนะครับ Soul Knight Prequel สำหรับร้าน The Hunt Shop นะครับผมรับเติมประกอบนะครับราคาถูกนะครับใครสนใจก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับนึกถึงเติมเกมนึกถึง The Hunt Shop ในส่วนของการอัพ skill นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมอัพแนวไหนเนาะในส่วนของ skill นักรบนะครับผมก็จะอัพประมาณนี้นะครับอัพอันแรกแค่1นะลีลารบนะครับ ส่วนการฝึกพื้นฐานเนี่ยผมอัพเต็มเลยนะครับแล้วส่วนอันนี้นะครับฟันฉับเนี่ยผมเอาไว้พุ่งเพื่อความเร็วนะครับผมก็คือเร่ง speed ตัวเองเนี่ยนะ โอเคอันนี้ก็คือจะต้านทานสถานะนะครับผมอัพ4เลยก็ยิ่งดีนะเพราะว่า เราจะได้ต้านความเย็นความช็อตต้านแสงต้านทุกอย่างอ่ะเอาง่ายๆ ต่อไป Aegis นะครับผมก็จะเอาอันนี้2นะครับแล้วก็อันนี้4นะครับแล้วก็อันนี้4นะครับอันนี้ดีมากนะสำหรับเกาะพลังนะครับเพราะว่าอันเนี้ย เวลาเรารู้ว่าบอสตัวไหนที่มันสามารถที่จะ stun เราได้อะไรอย่างเงี้ยให้เรากดโล่นะครับผมโล่กัน stun ได้นะครับโล่นี้นะ ผมลองไปสู้ในส่วนของอัศวินดำอ่ะหลายครั้งมากผมรู้เลยว่า skill ไหนมัน stun ได้ผมกดโล่เลยพอโล่ขึ้นปุ๊บเราจะไม่ stun ทันทีนะครับผม ส่วนอันนี้ตอนแรกผมจะอัพ4นะครับแต่ถ้าเกิดอัพ4เนี่ยมันจะอัพในส่วนของสายกลางไม่ครบนั่นเองผมก็เลยอัพแค่2ก็พอสายกลางผมก็จะอัพกองทัพ1บุรุษนะครับ4นะครับโล่กระเด้ง4นะครับแล้วก็อำนาจยิ่งใหญ่4แล้วก็ตอกย้ำอีก4นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ build skill นะครับ3สายนะครับผมส่วน ค่า status เนี่ยผมรีมันใหม่นะทุกคนนะผมต้องบอกก่อนผมเรียนใหม่เพราะว่า ตอนที่ผมเล่นเนี่ยปาโล่แล้วมี strength อย่างเดียวเนี่ยรู้สึกว่าพลังโจมตีมันไม่แรงแค่เลือดเราเยอะเฉยๆผมก็เลยรีมาแล้วก็มาใส่ strength 100นะครับแล้วก็ไปใส่ DEX หมดเลยนะครับที่เหลือนะครับรู้สึกว่าค่อนข้างจะดีกว่าเดิมนะครับผมค่อนข้างที่จะเคลียร์มอนได้ไว ไวโคตรๆเลยแล้วก็ตีบอสถามว่าตึงไหมตีบอสตึงอยู่นะครับตีบอสตึงอยู่แต่ก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าพอไปได้นะครับหลักๆเลยก็จะเล่นในส่วนของเนี่ย5 skill นี้นะครับผม ส่วนเซตที่แนะนำนะครับก็จะมีเซตโหดเหี้ยมนะครับเซตหลายนัดนะครับแล้วก็ หาในส่วนของเซตที่มันมีพลังขโมยพลังชีวิตกับขโมยพลังเวทด้วยก็ดีมากนะครับจะดีมาก ส่วนด่านที่ เราต้องไปฟาร์มนะครับด่านแรกนะครับผมด่านนี้มันจะมีในส่วนของยิงหลายนัดอยู่นะครับผมหา op ให้เจอหาเซตให้เจอไม่ใช่หา op หาเซตให้เจอ นะครับผมได้3อันแล้วค่อยว่ากันถ้าเกิดของ drop ออกอันนึงแล้วมันออกเซตยิงหลายนัด2อันจะยิ่งดีมากๆนะครับผมอันที่2นะครับด่านนี้นะครับมันจะมีในส่วนของโหดเหี้ยมอยู่นะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าต้องฟาร์ม2ด่านนี้กว่าจะหาเซตได้ก็แทบตายเหมือนกันนะครับไปดูในส่วนของ อาวุธของผมนะที่ผมหาได้เนี่ยนี่ครับผมขโมยพลังเวทยิงหลายนัดถือว่าดีมากไอ้นี่ขโมยพลังชีวิตยิงหลายนัดดีมาก แล้วก็โหดเหี้ยมกับขโมยพลังชีวิตแล้วก็ไอ้นี่ได้โหดเหี้ยม2อันเลยครับถือว่าดีมากเลยครับนี่แค่นี้เองนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะหาลำบากอยู่นะหานานโคตรๆกว่าจะได้ ก็ตีไปหลายชั่วโมงอยู่นะครับแล้วก็ทุกวันทุกคนเห็นไหมทุกวันนะ NPC ของเราเนี่ยมันจะขึ้นรูปอะไรเอ่ยก็คือเป็น quest นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดคุณได้ทำการได้ NPC ตัวนี้มาเล่นด้วยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะไปคุยกับเขาเพื่อเอาการ์ดได้นะครับผมก็ได้การ์ดของเขามาหลายใบแล้วล่ะนะ เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยการ์ดของพวกเนี้ยนะครับ ผมยังขาดการ์ดอีกหลายใบเลยน่าจะขาดอีกหลายตัวละครเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่ว่ามันต้องเข้าเป็นช่วงเวลาไง อย่างไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมากลางคืน6 โมงมันจะมายืนอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วเราก็เนี่ยมันยืนอยู่เนี้ย quest ของมันจะมา6 โมงส่วน quest ของเมย์จะมาเช้าๆแล้วก็ quest ไอ้พวกนี้ก็จะมาบ่ายๆมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอ้2ตัวเนี้ย นะครับ โอเค นอกเรื่องกัน <laughs> นอกเรื่องกันเยอะแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่รู้แนวทางในการบิวนะครับ ผมแนะนำให้มาเปิด Valkyrie ก่อน เมื่อเราเปิด Valkyrie แล้วเนี่ย เราจะสามารถเห็นในส่วนของอันดับได้นะครับผม เราเล่นสายไหนนะครับ เรากดดูได้เลยสายนักฆ่าสายนู่นสายนี่สายอะไร ใครเล่นสาย wallet ก็ มากดดูได้ครับ มากดที่รูปตัวละครเราจะดูบิวของเขาได้ว่าเขาเล่นเซตไหนนะ คนนี้ คนนี้วอลเล็ตสายอะไรวะเนี่ย สายปั่น คนนี้สายปั่น นะครับ สายปั่นกับเซตอัศวินดำนะครับ ปั่นดูดเลือดนั่นเอง เราก็มากดดูเรื่อยๆนะครับ คนนี้เขาเล่นสายปาโล่นี่ไงนี่ครับเขาเน้นไอ้นี่ไอ้นี่นะครับผมแล้วก็ดูดเลือด แล้วก็มีโล่ด้วยไอ้นี่เซตบอส3ชิ้น เซตบอสหรือว่า เซตอะไร <laughs> ช่างมันเนี่ยครับผมประมาณนี้แหละเราสามารถแอบส่องได้นะครับ ส่วนใครที่ยังดูตรงนี้ไม่เป็นก็ ให้กลับไปดู skill ของเรานะครับ มันจะมีช่องอย่างนี้เหมือนกัน ให้เราดูว่าเนี่ยเขาอัพตรงนี้1เขาอัพตรงนี้4ส่วนอันไหนเขาไม่อัพมันจะเป็นที่โล่งๆว่างๆเห็นไหมอันนี้คือเขาไม่ได้อัพนะครับเขาไม่ได้อัพดาบฟันที่เป็นคลื่นออกไปนะครับเขาอัพดาบพุ่ง นะครับ แล้วก็มาอัพไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อัพอันล่างเลย1นะครับ อันนี้คือสายปาโล่นะ ถ้าสายปั่นก็ต้องอัพตรงนี้นะครับผมเนี่ยเรามาดูตรงนี้ได้นะ ในส่วนของการบิว skill ของเขาเนี่ย แล้วก็ ในส่วนของเอเปกนะครับผมก็อันนี้เลยเนี่ยเขาก็ใส่ประมาณนี้เนาะ จริงๆเลเวลได้เรื่อยๆเขาก็ใส่เรื่อยๆน่ะ <laughs> ดูทรงนะครับผมนี่เราสามารถมาแอบดูได้คนนี้ก็เล่นสายปาโล่นะ นี่นะครับมียิงแรงด้วยนะกระสุนหนักนี่คือยิงแรงนะครับน่าสนใจนะผมลองไปหาบ้างนะครับ ดูดิว่ามันเป็นยังไง เนี่ยสามารถมาแอบส่องได้นะครับผมนี่ก็เล่นสายปาโล่นะครับ แต่มีกระสุนแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ อันนี้คือแม่นยำนะครับ มันบอกว่ากระสุนติดตามผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวต้องลองไปหาแล้วก็ลองมาเล่นดูนะครับ ว่ามันดีหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมเอายิงหลายนัดกับ ยิงแรงอยู่ ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> โอเค ช่างมันแล้วกัน ผมจำชื่อ มันไม่ค่อยได้เลย อันเนี้ยโหดเหี้ยม ผมเรียกมันยิงหนัก ยิงแรงนะ เพราะว่ามันยิงนี่เกิดความเสียหายคิอย่างแรงมากเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการบิวในส่วนของ นักรบปาโลนะครับผมผมลืมบอกในส่วนของ skill ของวาคิลี่นะครับ ที่ผมใส่อยู่นะครับเผื่อใครจะใส่ตามได้ ในส่วนของ skill แรกนะครับ ผมก็จะไปใส่ดาบพุ่งเนาะแล้วก็ใช้อันนี้นะครับ ที่ใส่อยู่ก็คือมันจะมี ตัวเราอีกตัวนึงออกมาแล้วก็มาฟันอีกที แล้วเวลาพุ่งมันก็จะฟันด้วยนะครับผม แล้วอันนี้นะครับ เวลาปาโล่เนี่ยมันจะออกดาวกระจายเยอะนะครับผมมันจะทำให้เราตีเนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ย ถ้าคิดดูสภาพไปตีบอสนะจะแรงมากที่สำคัญถ้าเรากดร่างใหญ่แล้วกดปาโล่เนี่ย ดูดิ คือบอสก็บอสอะ เลือดลดหนักเหมือนกันนะครับ ส่วน skill พุ่งนะครับเนี่ยพุ่งไปมันจะฟันด้วยแล้วก็จะแยกร่างอีกร่างหนึ่งมาฟัน ปุ๊บไหนนะปุ๊บ เวลาเราจะพุ่งเนี่ยเราก็เข้าไปใกล้ๆบอสหน่อย กดพุ่งปุ๊บอีกตัวเราก็จะฟันด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้ดีมากๆ แนวทางการเล่นนะครับ เวลาเข้าด่านก็กด skill นี้ปุ๊บแล้วก็มาเล่นหน้านี้อย่างเดียวเลยนะครับ โล่นะครับ กดใช้ก็ต่อเมื่อ ไอ้นี่เต็มเท่านั้นนะครับผมอย่ากดมั่ว นะครับไอ้นี่เต็มหมายถึงอะไรแนวแน่เต็มนะครับผมประมาณเนี้ย เนี่ยพอแน่วแน่เต็มปุ๊บเนี่ยเรากดโล่ได้เลย เราจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างอภิมหาศาลเลยครับนี่ ผมก็ได้ประมาณนี้แหละครับคะแนน เนี่ยได้เท่านี้ละเต็มที่ละ นะครับ ได้เท่านี้เต็มที่แล้วนะครับผมต้องอัพอีกเยอะเลยนะครับถึงจะ น่าจะได้ damage ที่ดีกว่านี้ <laughs> แล้วก็หาเซตอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เจ้าเซตปาโล่เนี่ยบอส ตึงไหมก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะสำหรับบอสถ้าเกิดรู้เทคนิคการเล่นปาโล่ถ้าจะให้แรงนะครับและดูดเลือดแรงๆต้องตีใกล้ๆคือเราต้องปาให้มันโดนทั้ง5อันนั้น นะครับผมเราต้องปาให้โดนทั้ง5ลูกนะครับผมมันถึงจะแรงเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเล่นด่านนะครับมาดูว่าผมเล่นแนวไหนนะครับผมไป